รดน้ำรับพร ครูอาวุโส ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ครับ ขอพรสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับคุณครู
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสวนกุหลาบ อันได้กับหลวงพ่อสวนกุหลาบพ่อปู่สุภาทองสมเด็จพระปิยมหาราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลกดลบันดาลประทานพรให้ลูกสวนกุหลาบ ทุกเพศทุกวัยทุกรุ่น ทุกสถานภาพ รุ่งเรืองร่ำรวย มีความสุข สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ อยู่ร่วมกันนานๆไปเช่นนี้ตราบเท่าที่เราจะเลิกหายใจกันนะคะ
สาธุ
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ใช่ครับขอพรปีใหม่ครับ
ขอให้
ยศสูงหลาทุกคนอ่า
ขอให้ลูกสวนกุหลาบทุกคนรวมทั้งไอ้แก้ว แล้วก็ว่าที่เด็กสวนกุหลาบรุ่นต่อไป จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความ happy มีความ happy ทุกอย่างที่อยาก happy ขอให้ happy ตลอดไป
สาธุ ขออนุญาตครับขอพรปีใหม่ไทยครับอ่า
ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมเร็จสมความปรารถนาทุกประการอยู่จนถึงร้อยยี่สิบปี
ทุกสุขหลาทุกคน
เป็นร่มโพล่มไทรให้ครูด้วย
สาธุ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาจ้าเก้าแปดที่จะรับน้องเร็วๆนี้นี่ใช่ไหม
สาธุครับ ใช่ครับ เอามหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ต้นน้ำ
ต้นน้ำ ข้อสอบสวนกุหลาบยากไหม
ยาก
จำข้อสอบบางข้อได้ไหมคำถามอ่ะ
ไม่ได้
จำไม่ได้เลยเหรอ สักข้อสักวิชาไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ได้จำครับนั่งทบทวนข้อสอบ
เอาเลยแล้วตอนที่อยู่ป หก ได้เกรดอะไร
สี่ครับ
เออเกรดสี่แล้วคิดว่าเข้าโรงเรียนได้ไหม คิดว่าง่ายไหม คิดว่าจะคิดว่าติดไหม <laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับ หนึ่ง
ทำไมนะ
ขอพรปีใหม่สำหรับเด็กสวนครับ
อ๋อ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เด็กลูกสวนทุกคน ทั้งเด็กเก่าเด็กใหม่เด็กปัจจุบัน และเด็กอนาคตที่จะเข้ามา ให้มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง เรียนดี ศึกษาดี ได้ต่อในมหาลัยดีๆ จบมาแล้วทำงานดีๆ ทุกคนครับ
สาธุมีสุราดีได้ไหมฮะ
อืมตุลา
สุราดีด้วย
ตุลาลีตุลาลีตุลาดี
นะ
นาลีเลิศ ไอ้ สั่งให้ครูได้ไหมแล้วให้ส่งที่บ้านมันเก็บเงินปลายทางว่ะ
มหนึ่งไม่ใช่ไหมเนี่ย จำข้อสอบ คำตอบไอ้คำถามของตอนสอบได้ไหมสักวิชาหนึ่งสักข้อได้ไหม จำได้ไหม จำได้เลยว่าตอนที่สอบมาเขาถามอะไรบ้างจำได้ไหม เฮ้ยแล้วมันสอบติดได้ไงเนี่ย <laughs> ฮะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
มาวิน
มามีฮะเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันเพราะเก้าแปดจะรับน้อง
สวัสดีค่ะศิษย์เก่าที่น่ารักทุกคน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยครูขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ครอบครัวทุกคนมีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนา พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตตลอดไปนะคะ
สาธุ อ่าเดี๋ยวก่อนมหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิโน่ครับ
จีโน่ครับ
เป๊ะครับ
จำข้อสอบสวนกุหลาบได้ไหมที่สอบเข้าที่เนี่ย
เอ่อ จำได้อยู่ฮะ
อ่าเขาถามว่าไงบ้าง
เอ่อ ก็วิทยากอยู่ฮะ
เออถามว่าอะไรบ้าง
เขาถามไอเจโอฟิสิกส์อะฮะ
เออแล้วเป็นไง
ก็ยากฮะ
แล้วตอบได้ไหม
ตอบ น่าจะตอบได้ครับ
ก็จะตอบได้ใช่ไหม วิชาอื่นจำได้ไหมวิชาอื่น
เอ่อจำไม่ค่อยได้แล้วฮะ
อ่าจำข้อสอบได้ไหมครับ
เอ่อ
จำได้บ้างไหมสักข้อหนึ่ง
จำ ไม่ค่อยได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้ยจะติดสวนกุหลาบได้ยังไงเนี่ยจำข้อสอบไม่ได้มันต้องจำได้สิไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววันเปิดเทอมวันมหัศจรรย์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบเราเจอกัน เพราะพี่จะมารับน้องๆไปไปนึกให้ดีนะว่าคำข้อสอบสวนกุหลาบเขาถามว่าไงบ้างนะโอเคจำได้ไหมนะจำได้ไหมนะจำได้ไหมนะอ่าโอเคโอเค
ขอคุณแก้วเจริญรุ่งเรือง
ไม่ ทุกคนทุกคนทุกคน
อ่ะขอศิษย์สวนทุกคนเจริญรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่ในชีวิตตลอดกาลนาน
สาธุ สวัสดีครับมหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
จีรัตน์อัครมหาเสนาบดีครับ
ฮะ ดังๆพูดดัง ดังๆชื่ออะไรนะ
ชิดิวครับ
ชื่อดิวนะ จำข้อสอบตอนที่เข้ามหนึ่งสักวิชาสักข้อได้ไหมเขาถามว่าอะไร
จำได้ครับ
ปาเขาถามว่าอะไรถามวิชาอะไรวิชาอะไร
คณิตครับ
เขาถามว่าไงบ้าง
มันเป็นลำดับขั้น
เออง่ายไหมเห็นแล้ว ข้อสอบสวนกุหลาบเข้ายากไหม
ยาก ปีปีนี้คณิตเข้ายาก
เหมือนวิชาไหนยากสุดที่คิดที่เราคิดว่าโอ้ยากจังเลย
ยากทุกอันเลย
<laughs> แล้วคิดว่าตอนสอบเนี่ย จะติดไหม
ติดแหละ
นะชัวร์ใช่ไหมว่าเรียนเก่งหรือไง
ชัวร์เลย ชัวร์เลย
คิดว่าเขาติดไหมตอนที่สอบหรือลุ้น็
ก สองจิตสองใจค่ะ เพราะว่าเขาอ่อนภาษาอังกฤษแต่มั่นใจคณิตกับวิทย์
อ๋อโอเคโอเคโอเคจะอยู่ครบหกปีไหม พูดต่อหน้าแม่เนี่ย
อยู่กี่ปีอยู่กี่ปี
อยู่กี่ปี ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มสี่ไปต่อเตรียมใหญ่
ทำไมอ่ะ
อยากเปลี่ยนที่
ทำไมไม่อยู่ที่อื่นเลยแล้วค่อยๆไปเข้าเตรียมใหญ่มาเข้าสวนกุหลาบทำไมอ่ะ
เห็นมหนึ่งมันดีสุดไง
ไม่เอาดิ เอาเปรียบคนอยากอยู่หกหกปี ไม่เอาอยู่ต้องอยู่ให้ครบไม่รู้ละ
อยู่กับเขาไหมครับ
เดี๋ยววันที่เปิดเทอมเจอกันเพราะรุ่นพี่จะมารับ
อ้าวโอ้ยอันนี้
จำไปเลยจำไปเลยจำไปเลยจริงๆถ้าอยู่ไปครบหกปีไปอยู่ที่อื่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะพบแต่สิ่งดีๆ มีความสุข และก็ยังไงก็ตามคงไม่ลืมสวนกุหลาบ
ขอบคุณครับ มหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
ชื่อมิกกี้ครับ
เอาละ ข้อสอบสุขลาบ จำได้ข้อเลยถ้าถามอะไรวิชาอะไรก็ได้ จำได้ไหม
อืม
อืม
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ทำไมมันยากมากเลยไง
ก็มันข้อสอบยาวด้วยครับ
คือยาก
อ๋อไม่ไม่ได้ถามสั้นๆตอบ
ไม่
ถามยาวๆเลยแต่ว่าคำตอบเป็นช้อยหรือเป็นแต่ตอนไหนเลย
ช้อยช้อยครับ
เป็นช้อยครับ
อ๋อเป็นตอนไหนหมดเลย
ครับผม
อ๋อแล้วคิดว่าตอนที่สอบเนี่ย จะเข้าได้ไหม
ก็คิดว่าน่าจะเข้าได้ครับ
เข้าได้ เข้าได้
อ้าวแต่ว่าง่ายดิ
ก็
นิดมันก็นิดนึง
ฮะ ง่ายนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยว เปิดเทอมเจอกันเดี๋ยวจะมารับน้อง รุ่นเก้าสิบแปดจะมารับน้องโอเคจำหน้าไว้นะจำหน้าไว้นะ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ
สาธุ